สวัสดีทุกคนค่ะ มากินอาหารเช้าก่อนสิไปธนาคารต่อ เมื่อวานไปแล้วบ่สำเร็จมื้อนี้สิไปอีก สิไปธนาคารอีกเด้อมื้อนี้ สวัสดีทุกคนค่ะนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ สิพากินก่อนเดินทางเด้อพี่น้อง วันนี้ยายต้องไปแบงก์อีกนะคะ เมื่อวาน เมื่อวานยายไม่ได้เช็คให้ดีก่อนก่อนยายจะออกจากแบงค์นะคะ เอาเงินไปเข้าธนาคารแต่เงินมาถึงบ้านไม่มียอดเงินนะคะ ยายก็เลยจะรีบอาบน้ำตื่นแต่เช้าเลยวันนี้ตื่นตั้งแต่หกโมงแล้วนี่แต่เพิ่งเสร็จงานนะคะ เอาเงินไปเข้าธนาคาร แต่ว่า ยอดเงินมันเพิ่มมาแค่สองร้อยบาทที่เหลือมันไปไหนหมด ยายจะไปหาถามเขาวันนี้นะคะ เอฟ ซี นะคะ ที่เหลือมันอยู่ไหน เพราะว่ายายก็ไม่ได้ดูตอนแรกก่อนยายจะออกจากแบงค์ มายายถามน้องเขาว่า น้องคะ ทำไมตัวเลขมองไม่เห็นเลยยายก็ถามเขาแบบนี้เนาะ ทำไมมองไม่เห็นตัวเลขเลยยายไปอัพมาเมื่อกี้ยายอัพข้างหน้าตัวเลขมันชัดเจนอยู่แล้วแล้วอัพเสร็จเราก็เดินเข้าไปข้างในเพราะว่าตอนแรก ยายจะหยอดตู้ แต่ทีนี้ตู้มันเสีย ตู้มันเสียยายก็เลยไม่ได้หยอด ยายก็เลยไม่ได้เอาเงินเข้าเข้าตู้ เอ ที เอ็ม นั้น เออน้องผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ถามยายว่าทำอะไรครับ อ๋อยายจะเอาเงินมาฝาก อ๋อเดี๋ยวผมกดหมายเลขให้เขาก็กดหมายเลขให้ยายใช่ไหม กดเสร็จยายก็นั่งรอแป๊บหนึ่งเขาก็เรียกเรียกหมายเลขที่เรานั่งรอ เข้าเรียบร้อยเข้าเรียบร้อยยายก็จะมาบ้านแล้ว เอ่อยายก็ ยายก็ถามเขาว่าน้องคะทำไมตัวตัวหนังสือมันมองไม่เห็นเลยยายก็ถามเขาแบบนี้อ๋อขอโทษค่ะคุณพี่ หนูไม่ได้ใส่หมึกใหม่หมึกหมึกมันหมด หมึกมันหมด แล้วมันมองเห็นไหมคะ อ๋อพอมองเห็นอยู่ถ้างั้นเดี๋ยวยายจะไปใส่แว่นดูที่บ้านยายก็เลยพูดอย่างนี้เขาบอกว่าให้หนูทวนให้ใหม่ไหมคะอ๋อไม่เป็นไรค่ะ เขาบอกว่าเขาจะทวนให้ยายยายก็ไม่ให้เขาทวน ยายก็ไม่ได้ให้เขาทวนว่าอ่า ว่าว่ายอดเข้าเท่าไหร่นะ เสร็จที่นี่ ยายก็ไม่ให้เขาทวนยายก็มองยังไงมันก็เงินมันไม่เพิ่มขึ้นเลย ยายก็เอะใจอยู่นะมัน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 เพิ่มมาแค่สองร้อยบาทนะมันเพิ่มมาสองร้อยบาทมันมันเพิ่มตรง <laughs> จากเลขเจ็ดมันเป็นเลขเก้าอย่างนี้นะคะ มันเพิ่มมาแค่สองร้อยบาท อีที่เหลือมันไปอยู่ไหน เมื่อเช้าเมื่อคืนยายโทรไปหาเสือพาไปตั้งแต่เมื่อคืนเลย เพราะว่ายายก็ไม่สบายใจยายก็โทรไปหาเสือตั้งแต่เมื่อคืนว่า เสือก็มันดึกแล้วเนาะยายโทรไปตั้งเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วเพราะว่ายายเพิ่งมาดูไงเพราะว่ายายเพิ่งอาบน้ำกวาดบ้านถูบ้านเสร็จยายเพิ่งมาดูสวัสดีค่ะ ยายเพิ่งมาดูว่าเอาแว่นมาดูซิว่าทำไมหมึกมันจางจัง เอามาดูเสร็จอ้าว ทำไมยอดเหมือนเดิม ทำไมมีเงินเพิ่มมาแค่สองร้อยที่เหลือเราเงินเราไปไหน มันเพิ่มให้แค่สองร้อยบาท ที่เหลือเงินอยู่ไหน วันนี้ยายจะไปคุยกับเขาที่แบงค์ ว่ายอดเงินยายมันไปไหน เดี๋ยวกินเสร็จแล้วยายจะไป อุตส่าห์ตื่นมาอาบน้ำแต่เช้าเลย สวัสดีค่ะ เรา ตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะดูให้ยายแต่ว่า เอาเอาไปเข้าในเคาน์เตอร์ขนาดนั้นเรามันคงไม่ไม่ไม่เสียหายอะไรหรอกมั้ง ยายจะคิดแบบนี้ใช่ไหมหน้าเคาน์เตอร์แล้วนะไม่ใช่ว่าเราไปหยอดตู้เออถ้าเราหยอดตู้เราจะว่าไปอีกอย่างหนึ่งอันนี้เราไปฝากหน้าเคาน์เตอร์พนักงานรับเงินกับมือเรา แล้วเงินที่เหลือในใบมันก็มีครบทุกอย่าง ในใบที่เราเซ็นมันก็ครบทุกอย่างแต่ว่าเงินในยอดบัญชีมันเข้าแค่สองร้อยบาท ยายก็โทรไปถามเสือว่าเสือมันเป็นแบบนี้ได้ด้วยเหรอเสือเขาบอกว่าได้สิยายเขาบอกว่าอย่างนี้ เสือเขาบอกว่ายาย ดูเงื้อเงื้องามมั้ง เดี๋ยวยายจะถามว่า <coughs> ยายไม่เอ่ยชื่อธนาคารนะเนี่ย ยายจะไปถามว่า เอ่อจะให้ยายลง TikTok หรือจะให้ยายลง YouTube เดี๋ยวจะไปถามในเคาน์เตอร์เลย จะให้ลงช่องไหน TikTok หกหมื่นกว่า YouTube เก้าหมื่นกว่า จะให้ลงช่องไหนเดี๋ยวจะไปถามอยู่ตอนนี้ยังไม่เอ่ยชื่อธนาคาร ทำไมเขาสับเท่าขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ไหม ยายก็อยากรู้ จะไปถามดู อุตส่าห์ตื่นมากินแต่เช้านี่เห็นไหม จะรีบไปปกติยายนอนยังไม่ตื่นนะแต่วันนี้ตื่นตั้งแต่หกโมง โทรไปกวนคนนู้นคนนี้โทรไปหาคนนู้นคนนี้จะให้ยายทำยังไง เราไม่ได้ฝาก หยอดตู้เออถ้าหยอดตู้ มันผิดพลาดโอเคแต่นี่ฝากในคนอ่ะ ยอดเงินมีแค่สองร้อยอ่ะที่เหลือมันไปไหน ยายจะไปถามว่าที่เหลือมันอยู่ไหน เข้ามาได้ยังไงแค่สองร้อยยายก็งงเหมือนกันนะ เอฟ ซี อืม ยายดูบัญชีแล้วดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกดูจนยายนอนตีสามน่ะคิดดูเอา ตีสามยายนอนเมื่อคืนนี้น่ะ เพราะว่าอะไรกลัวเราดูผิดเหรอ ยายก็ใส่แว่นตาดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกจนยายนอนไม่หลับ ยายอยากให้มันสว่างเร็วๆวันนี้ยายขับรถอาจจะง่วงนอนนะ เพราะว่าตีสามยายยังไม่ได้นอน ตีสามยายยังไม่ได้นอนเลยนะเมื่อตั้งแต่เมื่อคืนนี้เพราะนอนไม่หลับ ยายมาดูเอาตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้ว บัญชีน่ะ ก็ยายยังไม่ว่างดู นี่ยายจะนอนยายนึกได้ยายก็เลยออกมาเปิดดู เอามาส่องแว่นดูเอาแว่นมาส่องดูเอ้า เอาเงินไปเข้าทำไมมีมาเพิ่มมาแค่สองร้อยบาท ที่เหลือมันไปไหน ยายก็เลยสงสัย ไม่รู้ใครหลับใครนอนอยู่ยายก็ไม่ได้สนใจยายก็โทรตอนนั้นเลยรู้ตอนนั้นก็โทรตอนนั้นเลย ขนาดเสือหลับอยู่ยายก็โทรไปตอนนั้นเลยคิดดูเอาแล้วกัน เพราะว่าเราเพิ่งรู้เนาะ ยายก็นอนไม่สบายใจ มากินน้ำกันเด้อจ้ะวันนี้ อารมณ์ <laughs> เสียแต่เช้าเลย เอฟ ซี เอ้ย นี่ผมก็ยังพันได้สาแล้วนะแต่ยังไม่ได้ใดยังไม่ได้เป่าอะไรยังไม่ได้เข้าร้านเสริมสวยเสื้อผ้าก็ยังใส่ธรรมดาก่อนเพราะว่ามันร้อนมากยายไม่แต่งตัวนะแต่งแต่หน้านิดเดียว ยายจะไปแว้ง ถามแล้วถ้าไม่รับผิดชอบยายจะถามว่าจะเอาช่องไหน แต่ TikTok TikTok เรียกคนดูเยอะ จะโชว์ช่องให้ดูเลยว่าคนดูกี่ล้านกี่ล้านมีแต่คนดูสี่ล้านห้าล้านจะเอาอันไหน ตาไปยื่นให้ดูแล้ว ถ้าเขาไม่รับผิดชอบมันมันใช่ไหม มันคงไม่ใช่เนาะ เพราะหลักฐานมันก็มี หลักฐานมันมีทุกอย่าง แต่มันเข้าในบัญชีแค่สองร้อยบาทที่เหลือมันไปไหน เนี่ย ถ้ามันเป็นแบบนี้บ่อยๆนะ ถ้าเกิดเจอคนแก่แบบว่าเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่ได้เช็คเขาคิดว่าเงินเข้าแล้วก็ไป ก็ว่าเข้าในเคาน์เตอร์แล้วใครจะไม่มั่นใจใช่ไหมมันเข้าในเคาน์เตอร์มันไม่ใช่ไปหยอดตู้ ดีนะเมื่อวานตู้มันเสีย ยายก็เลยไม่ได้หยอด ตู้มันเสีย น้องเขาก็เลยแนะนำให้ไปเคาน์เตอร์ เขาก็เลยกดใบใบคิวให้ยาย กดบัตรคิวให้ยาย ยายก็เลยนั่งรออยู่แป๊บเดียว ตอนค่ำแล้ว มันจะทุ่มหนึ่งแล้ว มันหกโมงกว่าแล้วตอนยายไปเข้า แล้วตอนเข้าเงินอ่ะ เขารับเงินกับเราเสร็จแล้วเขาก็นับเงิน ด้วยเขาจะปิดบัญชีอะไรนู่นนี่นั่นมั้ง วุ่นวายไปหมด ยืนดูแล้วมันวุ่นวายน่าดูเลยหน้าเคาน์เตอร์ เอฟ ซี ไปถึงยายจะ พูดยังไงกับเขาดี เอาสมุดให้เขาดูใช่ไหม เอาสมุดให้เขาดูแล้วเอา เอาใบ ฝากเงินให้เขาดู แต่ว่าเงินมันเข้าแค่สองร้อยบาท ที่เหลือมันอยู่ไหน จะไปถามแบบนี้ คอยดูนะ ยายจะไปถามหาผู้จัดการเลย ก้าวขาก้าวแรกไป ยายจะถามหาผู้จัดการ ใครจะคิดยังไงไม่รู้ จะถามหาผู้จัดการ แล้วก็จะถามว่าจะทำยังไง จะให้ทำแบบไหน มันใช่เหรอเงินเอาไปเข้า บัญชี เข้าบัญชีให้แค่สองร้อยที่เหลือไม่รู้อยู่ไหน อันนี้เรา ไม่ได้เอ่ยชื่อแบงค์เขานะ ถึงจะเอ่ยยายก็ไม่ผิด เพราะว่าเรื่องจริง ถึงจะเอ่ยชื่อแบงค์เขาเราก็ไม่ผิด เพราะว่ามันเรื่องจริง เอาเงินไปเข้าแต่มันไม่เข้า มันมีแค่สองร้อยบาท ใช่ไหม เอฟ ซี ยายไม่ผิด อืม ดียายแม่หลักฐานมาโชว์แล้วก็ลงคลิป เอาไปลงไลน์ใน ติ๊กต็อก ยายยังอดใจไว้อยู่ จะไปถามเขาก่อน อยากให้ลงช่องไหน ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ